ก็จะเห็นเป็นแบบ แรกเลยว่า หน่วยงานเหล่านี้ที่ หน่วยงานใด มีหน้าที่อย่างไรมีภารกิจอะไรนะครับ แล้วภัยระดับใดเรื่องในเรื่องของการดูแลผู้เจ็บป่วย หน่วยงานตำรวจก็ทำฝึกซ้อมร่วมกันอันนี้ก็เป็นเวทีหนึ่งที่ทำให้เราฝึกซ้อมร่วมกัน งานนี้ วันเป็นเป็นวันที่ดีวันหนึ่งที่เราได้มาซักซ้อมเกตเลย เรียนทุกท่านให้ทราบครับว่าเดือนหนึ่งเนี่ยผมได้นำสิ่งของ
มหาวิทยาลัยประสานทางไฟฟ้าด้วยครับ
อ่าตอนนี้ครับท่านอธิการบดีได้
ใหม่ครับผม การจูนอยู่อยู่อยู่รั้วตรงราชภัฏติดเลยนะครับว่า เป็นลักษณะไหนก็จะมาเฝ้า
ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยสภ.เมืองศรีสะเกษนะครับ เจ้าของพื้นที่นะครับ ศูนย์วิทยุสั่งการโรงพยาบาลปริ้นนะครับ แล้วก็เส้นทางของผู้บังคับบัญชาการเหตุการณ์นะครับถ้าถ้ามองดูตามบริบท
ครับ
ครับทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเรื่องสาธารณภัยในเขตอีสานใต้ครับได้รับร้องขอจากสำนักงานป
เดี๋ยวให้เรานะครับจุดถังแก๊สด้านสายสายอ่าโอเคพร้อมไหมไม่พร้อม เออขอกำลังใจอ่ะตบมือหน่อย ว่าแล้วอ่ะทางนู้นพร้อมไหมเหยียดดึงกดกดใส่ได้ฉีดให้หมดฉีดให้หมดนับหนึ่งถึงยี่สิบห้าวิยี่สิบห้าวิค่อยๆถอยค่อยๆถอย โอเคตบมือหน่อยครับ ไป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 เร็วเร็วเร็ว ดึงกดกดใส่น้ำมันสาดมีไหม ใส่ไม่มี อ่าเช็ดพร้อมเด็ด หน้าป้อมน้ำมันสาดไหม หมดแล้วเหรอ น้ำมันสาด